สพป.ตรัง เขต สอง ร่วมประชุมการรักษาความปลอดภัยและดูแลสถานศึกษา ในอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง นายดุสิต ลัคนาศิโรรัตน์ รองผอ.สพป.ตรัง เขต สอง ร่วมประชุมการรักษาความปลอดภัยและดูแลสถานศึกษา ในอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง โดยมีจ่าเอกสุวัฒน์ สัญวงษ์ นายอำเภอห้วยยอด เป็นประธาน
ที่สุดที่เสี่ยงที่หนึ่ง คิดว่าจะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะสูญหาย ก็ทางท่านผู้กำกับบอกว่ามี มีไปแล้วหนึ่ง กับกับทีวี ตำบลห้วยยอดมีกี่โรงเรียนนะครับ ตำบลห้วยยอดมี มีโรงเรียนห้วยยอดโรงเรียนกลึง ท่ามะปราง ใช่ไหมคนที่จะเข้าไปตรวจตราของเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายตำรวจก็ดีฝ่ายปกครองก็ดีนะครับวันนี้เรามากำหนดเป็นสามแนวทางเอาไว้ก่อนนะครับต้นในเบื้องต้นนะครับ ประเด็นโรงเรียนที่ไม่มีกี่กี่กี่โรงเรียนนะครับกล้องวงจรปิดภายใน น้องๆเอ่อจดไหมจ๊ะ เออบอกบอกที่ไหนก่อนจ๊ะที่หนึ่งก่อนนะ บ้านบางลำตำบลบางคีรีจ้ะ สอง บัวเรียบครับโรงน้ำมันบัวเรียบ มีแค่นี้มันไม่ใช่อะไร
โรงเรียนทั้ง สิบเอ็ด โรงหรือมากกว่านี้ก็น่าจะได้ดำเนินการหลังจากนี้ ก็คือจะสามารถที่จะใช้งบอุดหนุนของสถานศึกษาในการไป รักษาความระบบความปลอดภัยนี้ได้
ให้ ชุมชน หมู่บ้านช่วยกันดูแลก่อนค่ะ
ก็ไม่เดี๋ยวผมบอกคำสั่งเลยวันนี้เลยไอ้เรื่องคำสั่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมทำคำสั่งเลยวันนี้เลย นะครับวันนี้ว่า
นะครับ ช่วยติดกล้องวงจรปิดนะครับในพื้นที่ เพื่อที่จะเวลามีโจรผู้ร้าย นะครับเข้าออกไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาทางแยกนะครับเผื่อเผื่อกล้องในวงจรในโรงเรียนเนี่ยมันมันบางบางตัวเนี่ยมันมันมันสามารถมองไม่เห็น อาจจะกล้องมาทางซ้ายทางขวาเนี่ยถ้ามีกล้องติดอยู่ในทุกๆมุมตามตามตามพื้นที่ในอบตเนี่ย นะครับในเส้นทางนั้นในตำบลนะครับมันก็จะเพิ่มนะครับความปลอดภัยหรือว่าจะจับผู้ร้ายเรียนนะครับอย่างน้อย เวียนมาดูโรงเรียนละสี่ชั่วโมงหนึ่งครั้งก็ยังดีครับหรือว่าหกชั่วโมงหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับโรงเรียนด้วย นะครับผมก็เสนอ ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ขโมยแค่เด็กๆแต่ว่าพอพอพอตอนเช้ามาเปิดดูกล้องว่ามีมีคนเข้าไปแล้วก็ผมให้ ให้ศูนย์เด็กมาลงบันทึกประจำวันวันที่สิบแปดแล้วพอวันที่ยี่สิบสี่ มาอีกแล้วเข้าไม่ได้
การประสานมือร่วมกัน นะซึ่งจริงๆสถานศึกษาหรือโรงเรียนขณะนี้ สิ่งที่ช่วยเราได้มากที่สุดขณะนี้ก็คือกรรมการสถานศึกษาซึ่งขณะนี้คิดว่าทุกโรง มีการประชุมกรรมการสถานศึกษา ในตัวบริบทของโรงเรียนแต่ละโรงเนี่ย มาตรการหรือการรักษาความปลอดภัยแต่ละโรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกัน อยู่ที่บริบทของพื้นที่ข้อจำกัดอะไรก็แล้วแต่ นะเพราะฉะนั้นคิดว่าโรงเรียนทั้งหมดก็จำเป็นที่จะต้อง ต้องดูแลตัวเองก็คือทำยังไงที่จะเพิ่มความมั่นคงโดยเฉพาะทำยังไงที่จะเข้ากับชุมชนได้ได้ได้ดีที่สุด นะซึ่งถ้า
ครอบครัวนี้มียาเสพติดใช่ไหมเพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องไปอยู่แล้วที่โรงเรียนนะนะเกิดว่าพ่อแม่ก็ผิดใจอะไรกันคนที่เสพยาพ่อแม่เสพยาแล้วเข้าไปอาละวาดในโรงเรียนนะคะก็ขอให้ทางโรงเรียนอ่ะ ช่วยมีข้อมูลให้กันหน่อยเวลาพวกหนูเข้าไปหรือว่าฝ่ายตำรวจเข้าไปถามข้อมูลก็ก็บอกไม่ได้นะคะขอฝาก
สถานที่ตั้งก็ไม่เหมือนกันอย่างที่ท่านรองนายอำเภอได้กล่าวเมื่อสักครู่ ก็ ในเขตเทศบาลก็ไม่ค่อยจะเป็นห่วงนะครับ คือ ปกติก็ตรวจมีความถี่อยู่แล้วในการตรวจตราดูแล ทางโรงเรียนในเรื่องของเหตุป้องกันเหตุ
เวรยามเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นเป็นปัญหาตามมานะเพราะฉะนั้นฝากพวกเรานะในส่วนของตรงนี้ไปดูอาคารสถานที่อะไรที่มันไม่เรียบร้อยอยู่นะและก็เมื่อเช้าก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือโรงเรียนมันมีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วก็คือเขียนชื่อติดบริเวณได้ว่าห้ามเข้าหลังจากสี่โมงครึ่งอะไรก็แล้วแต่นะก็ก็แล้วแต่พวกเราจะไปออกแบบวิธีการยังไงที่จะให้มันมีมาตรการแต่มาตรการนั้นฝากว่าต้องเข้า ประชุมกรรมการสถานศึกษาให้เขาเห็นชอบเนี่ย นะอย่างน้อยก็ได้สื่อสารทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะฝากฝากตรงนี้นะเดี๋ยวสปสคงมีมาตรการทยอยมาเรื่อยๆ